ท่านผู้ชมครับหลังจากเมื่อวานประกาศเรื่อง MOU ไปแล้วนี่นะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีพิธานั้นเดินหน้าพูดคุยเก็บข้อมูลเศรษฐกิจคำทางเอกชนวันนี้ทันทีนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นภาพครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นแว้นมอเตอร์ไซค์ไปถึงที่ทำการของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเนี่ยลงมานะครับเสร็จแล้วก็ถอดหมวกแล้วก็เดินเข้าไปพบกับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณเกรียงไกร เธียรนุกูลนะครับเพื่อทำความเข้าใจและก็สร้างความเชื่อมั่นกับภาคเอกชนโดยเฉพาะเรื่องการขึ้นค่าแรงค่าน้ำค่าไฟนะตามนโยบายแล้วก็ที่ประกาศไว้ในบันทึกความเข้าใจ MOU ไปเมื่อวานนี้ประเด็นร้อนอยู่ตรงการขึ้นค่าแรงครับซึ่งคุณพิธาบอกว่าจะพูดคุยในวันนี้และนำกลับไปพูดคุยกับคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านโดยยืนยันว่าจะพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านนะฮะและจะเสร็จภายในสัปดาห์นี้และหลังจากนั้นก็จะนำไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งก็เข้าใจว่าการขึ้นค่าแรงนั้นอาจจะกระชากระบบเศรษฐกิจไปบ้างแต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะเพราะว่าเคยเกิดขึ้นสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์มาแล้วและคณะกรรมการเปลี่ยนผ่านของชุดนี้กำลังศึกษาแพ็กเกจการขึ้นค่าแรง สมัยปี 2556 รวมถึง การช่วยเหลือทั้งแรงงานและผู้ประกอบการเช่นการลดภาษีการลดค่าน้ำค่าไฟเป็นต้นและพิจารณาเรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจนะครับการหารือในวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเอกชนก็มีท่าทีผ่อนคลายมากขึ้นนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็รู้สึกเครียดกันนะฮะโดยเฉพาะนโยบายการขึ้นค่าแรงเพราะว่าจะไปกระทบเกี่ยวกับความสามารถของทางภาคธุรกิจนั่นเองครับ